สวัสดีนะครับ สวัสดีครับอยู่กับน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม วันนี้มาหาคุณยายเตี้ยนะครับ อันนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะครับ ก็คุณยายเตี้ยก็กำลังจะเข้าร่มไปทางนู้นครับ กินหญ้าเพิ่งเสร็จนะครับ ก็ กินหญ้าเสร็จแล้วก็เข้าร่มอาบน้ำกินน้ำเสร็จก็กำลังจะเข้าร่มครับนี่เขามีร่มนะครับ ช่วงเที่ยงนี้ก็ ร่มไม้ตรงนี้นะครับร่มไม้ใหญ่นี่ก็จะทำให้ยายเตี้ย มีร่มอยู่เย็นสบายไม่ร้อนแดดนะครับผม คุณยายฮิปโปโปเตมัสนะครับผม นี่ก็คุณยายเตี้ย กินหญ้าอิ่มแล้วก็พักผ่อนเข้าร่ม กินน้ำกินท่าครับผม บรรยากาศฝนเหมือนจะมาครับนู่นครับฝนมาแล้วฝนตกตลอดครับ นี่ก็คุณตาก็ทำทางให้น้ำไหลนะครับ ถ้าฝนตกมาก็ น้ำจะได้ไหลสะดวกออกไปฝั่งนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปหายายเตี้ยนะครับ น้ำก็จะออกฝั่งนี้ได้ นี่ครับ วันนี้มีเอฟเฟกต์นะครับ มีเอฟเฟกต์ควัน เขาว่าฝั่งนู้นเขาเผาใบไม้นะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ควันออกมานะครับ จะได้มีบรรยากาศนิดนึงครับ มีควัน <laughs> มีเอฟเฟกต์มาด้วยครับผม ไล่แมลงให้ยายเตี้ยพอดีเลยครับ จะไล่พวกริ้นพวกยุงได้สบายเลยนะครับ มีควันไฟออกมาจากบ้านตรงข้ามนะครับ เราจะมีเอฟเฟกต์ด้วยครับ วันนี้เอฟเฟกต์ควันนะครับ นี่ครับคุณยาย คุณยายยืนหลับนะครับ คุณยายยืนหลับแล้วนี่ คุณยายยืนหลับ คุณยายก็ กินอิ่มแล้วก็สบายแล้วแหละครับ กินอิ่มแล้ว เข้าห่มยายเดี๋ยวแดดฮ้อนว่าต้องออกมาดอกแดดมันฮ้อน แดดร้อนยายเข้าร่มเร็ว คือโซ่คุณยายนี่สามารถที่จะถอยถึงร่มได้นะครับ แต่คุณยายเขาเห็นผมครับผม พอเห็นผมมาเขาจะมาทักทายครับ เหมือนเราเคยได้อาหารมาให้นะครับขณะนี้เอฟเฟกต์ควันของเราจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับควันมาแล้ว คุณยายเตี้ย ควันไฟ นี่ครับ เราจะยายเตี้ยก็ถอยเข้าร่มครับเดี๋ยวนี้ยายเตี้ยกำลังจะถอยเข้าร่ม เอฟเฟกต์สนุกสนานจริงๆครับ วันนี้เรามีเอฟเฟกต์ คุณยายเตี้ยของเราก็นี่ก็ เป็นสายยางที่คุณตาต่อมาให้ยายเตี้ยนะครับนี่ สายยางที่ต่อมาทางนู้นครับ นี่ก็คุณยายนะครับ ยายเตี้ยเขาห่มวะ ยืนให้อย่างว่าห่อนติ ถอยเขาห่มเลย ยาย นี่ครับความเป็นอยู่ของคุณยายฮิปโปโปเตมัส อยู่กับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้าเนเปีย หญ้าเนเปียที่คุณตาปลูกไว้มีต้นข้าวโพดมีหญ้าเนเปีย ให้คุณยายเตี้ยได้กินครับผม นี่ครับ คุณยายเตี้ยก็เข้าร่มแล้วนะครับถอยเข้าร่มแล้ว อากาศอาจจะร้อนอบอ้าวแต่ว่าฝนก็จะมาด้วยครับนู่นครับฝนมาทางนู้น ฝ่าห้องแล้วพ่อใหญ่เอ้ย คุณยายก็อิ่มแล้วก็กินหญ้ากินอะไรอิ่มแล้วก็ เข้าร่มเข้าอะไรนะครับ คุณยายฮิปโปโปเตมัส ยายถอยเข้าไปอีกแล้วจะนอนหลับก็ได้นะยายนะนอนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องวิถีควานชลา ช่องของคุณตากับคุณยายนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยครับคุณยายเตี้ยอายุ70ปี ช้างชลาอีกหนึ่งเชือกที่อยู่ตรงนี้นะครับ คุณหรือว่าคุณยายฮิปโปโปเตมัส ดูหางครับหาง อ้วนมากครับผม คุณยายเตี้ยนี่อ้วนจริงๆครับ คุณตาเลี้ยงดีมากนะครับอุดมสมบูรณ์มากครับคุณยายเตี้ย น้ำหนักก็ประมาณ เกือบ4 ตันครับ3 ตันกว่า เกือบ4 ตัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณยาย ขอบคุณที่เอ็นดูคุณยายเตี้ยช้างวัย70 ปีครับช้างชราเชือกนี้แต่ว่าคุณตายังเลี้ยงได้สมบูรณ์มากครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ คุณยายฮิปโปโปเตมัส ถึงอายุเยอะแต่ก็ยังน่ารักครับ คุณยายของเรา Subscribe สั่นกระดิ่งให้น้องใหม่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม นี่ก็เป็นข้างหลังของคุณยายนะครับ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆให้ดูกันครับผม ความอ้วนท้วนสมบูรณ์ของคุณยายเตี้ย นี่ครับ หรือคุณยายหลาวทองในชื่อในตัวรูปพรรณนะครับ คุณยายหลาวทอง คุณยายเตี้ย คุณยายฮิปโปโปเตมัส เป็นช้างที่มีชื่อเยอะนะครับ ช้างคนหรือคุณยายคูณทรัพย์อีกหนึ่งชื่อนะครับ เป็นช้างที่ มีชื่อเยอะมากครับคุณยายของเรา ถ้าฝนมาก็จะไหลออกไปทางนี้นะครับ ทางน้ำก็จะวิ่งออกไปนู่นถึงกำแพงนู่นนะครับ ออกไปข้างหลังนู่นนะครับ ทางน้ำส่วนตรงนี้ก็เป็นดินทรายนะครับ คุณยายเตี้ยจะอยู่อย่างแบบสบาย เวลานอนก็นอนสบายนะครับ จะไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ เพราะว่าเป็นดินทราย เป็นดินทรายทั้งนั้นเลยตรงนี้ ก็ทำให้คุณยายได้นอนไม่ต้องเจ็บครับผม ไม่ใช่หินนะครับ เป็นดินทรายหมดเลย นี่ครับดูชัดๆครับคุณยายเตี้ย คุณยายฮิปโปโป นี่ก็เป็นข้าวโพดที่คุณตาปลูกนะครับ ต้นข้าวโพดก็เป็นฝักแล้วนะครับ ฝักนี่ฝักสวยๆใหญ่ๆมาก นี่ครับฝักสวยๆข้าวโพดที่คุณตาปลูกไว้ครับ ก็เป็นเริ่มเป็นฝักเป็นอะไรพอได้ต้มอยู่ครับผม พอได้กินอยู่ครับ เป็นฝักเป็นอะไรแล้ว ส่วนตรงนู้นก็เป็นสับปะรดของคุณยายนะครับ ที่คุณตาลงให้เรียบร้อย นู่นครับสับปะรดของคุณยายเตี้ย ส่วน ตรงนี้ก็ให้คุณยายได้พักผ่อนก่อนเพราะกินมาทั้งวันแล้ว กินมาจนเหนื่อยแล้ว พักก่อนพักการกินก่อนเนาะยายเนาะกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวน้ำหนักเกิน ลดน้ำหนักยากแล้ว เดี๋ยวน้ำหนักจะเกิน ตอนนี้ก็ต้องลดน้ำหนักบ้างนะยาย ยายเตี้ยเอ้ย แข็งแรงแข็งแรง กินแข็งแรงช้างที่ชราแต่ว่า ยังแข็งแรงอยู่ก็ หายากครับช้างวัย70 ปี แต่ว่าสภาพร่างกายยังดีอย่างนี้ หายากมากครับผม วันนี้ก็ให้น้องใหม่อยู่บ้านแล้วก็มาหาคุณตา ที่เขาไม้แก้วนะครับผม นี่คุณยายสวัสดีสวย ยายสวัสดีก่อนเร็ว ยายเตี่ยเอ้ย เป็นตาหักได้ยายเตี่ยเฮา ที่นอนหลับติยาย ช้างเขาชอบนอนกับดินทรายนะครับ เขาจะสบายเนื้อสบายตัวเขา ก็นอนในดินทรายนี่แหละครับ นอนสบายเลยเด้อคุณยายเอ้ย คุณยายจะไม่ค่อยเล่นดินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีเอฟเฟกต์ควัน แล้วก็จะไม่มีแมลงเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีควันไฟ คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ อย่าลืม Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ